สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดซุผู้ซุคนเด้อจ้า <laughs> อันนี้ก็หากะขึ้นแต่ลกกาพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็อีแม่เพิ่นยำบักหุ่งพี่น้องยำบักหุ่งแล้วก็
ตำบักหุ่งพี่น้อง
หมากกระถิน <laughs> แม่
สบายดีพี่น้อง <laughs> อยากกินข้าวแล้วสักอย่างเด้อพี่น้อง
กำลังสิตำพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
จนบ่ายโมงแล้วพี่น้อง <laughs> หากะสิกินข้าวหากะอยาก
กิน 3คนแม่ลูกนะ บ่าวก้างมันก็ไปซอยเวียกหมู่ยังบ่ได้มา มีมะเขือขนนี่ใส่น้ำมะเขือเอิก
เพิ่นว่าคันบ่มาตำมื้อนี้ก็ บ่มาอั่นดำมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้บ่ทันแล้วอายหั่นมื้ออื่น
แม่น
มีแต่ลกก้าไว้ ใส่เบิดเลยปลาแดกนี่เนาะ เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เบิ่งน้ำคลองนี่ก็เต็มเนาะบุญแต่บ่ได้ดูดเนาะวานนี้
แม่น ว่าสิดูดแหละมื้อนี้นะ แต่ว่าฝนตก ยังดีที่ว่าฝนตกให้พี่น้อง ก็เลยมีน้ำไปดำสามไร่ตัวนะ <laughs> เอาหมากหุ่งเอาหมาก
กฐินก็ลงเลยบ่ได้โหยซ้ำ
กระถินลงแล้วพี่น้อง <laughs>
ลืมแวะเอา
<laughs> ตำใส่กันเลย มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกันเด้อตอนเที่ยง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวตอนเที่ยง <laughs>
เป็นตาแซ่บอีหลี ว่าสิตำเอาน้อยหนึ่ง ลูกสาวว่าตำหมดโลด
โอ้ย
พ่อก็ฮ้องโกกๆอยู่ เจ็บหัวใจมันโควิดเข้าแล้วบ่
เสียบเพิ่นว่าเจ็บแน่นหัวใจ
กินข้าวบ่ได้แล้วพ่อโตเจ็บหัวใจเลย
<laughs>
<laughs>
จุกเสียบนั่นปวดจุกเสียบ
<laughs> กำลังกินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องหมดซุผู้ซุคนกินตำบักหุ่ง ซี้นจ้ำ <laughs>
ตำบักหุ่งกับชิ้นจ้ำพี่น้อง
แจ่วเพี้ยแล้วก็
แจ่วขมๆได้
เนียนมะเขืออีแม่เมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง
<laughs> มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ FC หมดสุผู้สุคน พ่อก็เข้าปากแล้วปากบ่เป็น
<laughs> เพราะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อีพ่อก็เมื่อยพี่น้อง ไถนาหากันแล้วเมื่อกี้นี้ น้องคอนจับกล้องให้อีแม่ก่อนพี่น้อง บ่ได้ถืออันขาตั้งกล้องมา
บ่มัน
ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง ฝีมืออีแม่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องคือบ่สบายดี
หาสิบ่เห็นของกินเด้อพี่น้อง น้องคอนตั้งไว้ในกระตุกน้ำ <laughs> บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมา
ยังยินแต่เสียงเขียนห้องพี่น้อง ฝนตกเด้
ตำบักหุงฝีมืออีแม่
น้องคอนกินตำบักหุง แม่ก็กินซี้นจ้ำ กินสามแม่ลูกเด้อมื้อนี้เด้อ มื้ออื่นแม่บอกกังมา ไปดำนา ซอยหมู่ มื้ออื่นกับหมู่มาซอยเพิ่น
ซอยกันไปซอยกันมา
อยากกินข้าวแห้งพี่น้อง บ่ายอยู่ฮอด 2 โมงแล้วเดี๋ยวนี้
2 โมงหาก็สิกินข้าวเที่ยง
ขึ้นแต่โลกก้า กลางเอ้ยกินเนาะ
จักมัดแม่ไม่ใช่ จักมัดนะคะนะทำเอานะ
กาฮะ ได้ 70-80 นี่แหละ บ่ฮอด 100 ซ้ำ กาลกยาก
กาเอาใส่บ่อยกี่ดิเต
มันเปื่อย
มันเหลืองแฮงบ่พอจังสิอัน เอาไปใส่ ผักกะหลายเลย
ให้แม่กินผู้เดียวพี่น้อง น้องคอนอิ่มเลยกับอีพ่อ เผ็ดแฮงพี่น้อง แจ่วเพี้ยกะเผ็ด ตำบักหุ่งกะเผ็ด
เห็นผักอะไรก็อยาก
<laughs> อีแม่
ขัดท้องแล้ว
อีแม่อดเอาพี่น้อง เผ็ดเพิ่นก็กิน
ท้องลงแล้วก็กินไม้ตำ
<laughs> กินแล้วแล้วก็สิพากันนอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงหลกกล้าอีกพี่น้อง ให้มันหมดไฮ่นะพี่น้อง
เขาว่ามันพาซักเครื่อง
ฮะ
มาซักเครื่องพี่น้อง
เออ มีคนมาซักเครื่อง
มีคนมาซักเครื่องโทรเอา
โทรมาหาอีแม่ว่า เอาเครื่องมาซัก
ก็สิให้น้องคอนเมือบ่เนี่ยเนาะ
<laughs> หลกกล้าแล้วพุ้นแหละ
บอกให้เพิ่นเอาไว้อยู่เฮือนถ่าก็ได้ว่ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้องหักเผ็ดโพดกินได้บ่หลาย แซ่บหมดปาก
เพชร10ไปหน่วย เพชรปลูกเอง
<laughs> บักเผ็ดขี้หนู
เพชรอยู่ในสวนเอง ผักบัวละพาก็หักเอาเป็นงาเลยแล้วพี่น้องผักเก็บมาจากสวนพง
มื้ออีแม่เก็บมาหลายอะดิ
ก็ทึบ กินบ่เบิด
มากระถินเอาไปใส่แม่นี่
เฮ้ยลุง
นั่นลุง <laughs> เอาพี่น้องกาคลิปนี้น้องคอนกาสิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์K3ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ลาไปก่อนพี่น้อง
ฝากลูกสาวเด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs>